นายศักดาตรีเดช ผู้อำนวยการส่วนนวัตกรรมคุณภาพอากาศและเสียง กรมควบคุมมลพิษกล่าวว่า ระยะนี้ยังต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือ PM 2.5 ในพื้นที่ 20 จังหวัด คือ ปทุมธานี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรปราการ สุโขทัย ตาก นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี สระบุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสระแก้ว เนื่องจากลมสงบและนิ่ง ส่งผลให้เกิดการสะสมตัวในระดับใกล้พื้นผิว และระบายอากาศไม่ดี ส่วนพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ ค่าฝุ่นบางพื้นที่ปรับตัวสูงขึ้นในระดับสีส้ม จึงจำเป็นต้องควบคุมการเผาในที่โล่งต่อเนื่อง เพราะอัตราการระบายอากาศยังอยู่ในระดับต่ำเช่นเดียวกัน
อัตราการระบายอากาศของพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับ เช่นเดียวกับพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือยังคงต่ำต่อเนื่องนะครับ ไปอีกประมาณช่วง 7-10 วันนับจากนี้นะครับ จะคล้ายๆกับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ จุดความร้อนพบการเผาในนาข้าวในอ้อยและพื้นที่ภาคเกษตรต่อเนื่องนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันลดการระบายฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จากแหล่งกำเนิดจากภาคการจราจรอย่าลืมนะครับไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ การเผาในที่โล่งเราต้องร่วมด้วยช่วยกันจริงๆนะครับ งดการเผาในที่โล่งตั้งแต่วันนี้นะครับ
ด้านนายเอกวรัญญู อมรปาน โฆษกกรุงเทพมหานครกล่าวว่า ต้นเหตุของปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ส่วนใหญ่เกิดจากเครื่องยนต์ดีเซล ดังนั้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีการรณรงค์ให้รถเครื่องยนต์ดีเซลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและไส้กรอง เพื่อร่วมกันลดการเกิดฝุ่น PM 2.5 และหากช่วงใดสถานการณ์ค่าฝุ่นเกินมาตรฐานหรือสีแดง จะมีมาตรการแจ้งเตือน การประกาศพื้นที่ควบคุมเขตรำคาญ ประกาศหยุดการก่อสร้าง และมาตรการขอความร่วมมือให้ทำงานจากบ้านพักหรือ Work from Home
ถ้าเป็นเรื่องของการกำจัดต้นตอคือเรื่องควันดำเรื่องท่าเรือเรื่องอะไรพวกนี้เรามีอยู่แล้วแต่ที่จะพิเศษขึ้นมาคือเราจะประกาศพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญเราจะมีการประกาศหยุดการก่อสร้างและเราจะมีการประกาศงดค่าโดยสาร BTS ส่วนต่อขยายประชาชนสามารถเดินทางโดยใช้รถ BTS ได้ส่วนต่อขยายนี่นะครับเพื่อให้ลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวขณะเดียวกันเรามีมาตรการ work from home ฮะซึ่งกทมพร้อมประกาศทันทีค่าฝุ่นมันวิ่งขึ้นไปสูงเนี่ยนะครับ
ทั้งนี้ข้อแนะนำสำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐาน ควรเฝ้าระวังสุขภาพ ลดเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง หากมีอาการทางสุขภาพควรปรึกษาแพทย์ โดยสามารถติดตามตรวจสอบสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Air 4 Thai และ Air BKK ธิดารัตน์ พงษ์พจนี รายงาน